เตรียมพร้อมดี
ครับลุง ช่วงนี้ถังน้ำมันบักมากเลยอ่ะ เข้าเมืองใหม่ เหลือน้อยหนึ่ง
แล้วผมเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ก็เขาเอาหัวนั้นผมออกอ่ะคุณลุง
ใช่
ผมบอกใช่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละบล็อกโคลี่หมดแล้วปิดตำนาน
เอฟโลนะ
นี่ไง เพราะว่าขอเสียงเจ้าภาพหน่อยไอ้จุก เออขอเสียงเจ้าภาพหน่อย
รอบที่แล้วด่ากูหัวเหลืองเลย
ใช่
คิ้วกูหัวสลิมแล้ว
เออ เรียกหัวเหลืองอ่ะพี่หัวเหลืองอ่ะ
แต่ไอ้บอยมันมาข้างๆทีดิไอ้ไทยมึงมาข้างๆดิไอ้เคียเอ้ยยังกับสัญญาณไฟจราจร
โอ้ยออกมาคุยหน่อยดิ
เตรียมพร้อมดี
ไอ้ที่นี่เราเป็นแก๊งสี่สิบนอนตลอดดีกว่า
คัดแต่คนนอน
ใช่ ใครไม่ง่วงไม่เอาเข้าไอ้เหี้ย
แล้วสมบัติเด่นคือมึงนอนเก่งหรือเปล่า
ไล่ไปกัน
พี่ตียืนดิพี่ตียืนเรียงดิ
ไทยมึงไปอยู่ท้ายดิ
ดู
ว่าว่าไงนะครับ
หัวสีผม
ไทยมึง
เหลืองแดง
ว่าไปอยู่งาน
บอกรอแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงอยู่ตรงกลางเหี้ยอะไรไฟแดงเหี้ยอะไรอยู่ตรงกลางโง่
เดี๋ยวรถออกก่อน
เขียวเหลืองแดง
ปล่อยผมไปด้วย
เขียวใบตองด้วยผมบอกเลยแม่งเจ็บ
เป็นกระบวนการเขาพับเกิร์ไปเลย
อืมสี่แยกห้าลาดพร้าว
มึงใส่เกาะโชนไว้หน่อยดิ
ขึ้นใส่มาดิพี่
ขู่มันก่อน
อ่ะมึงดูแล้วกันไอ้เหี้ยมึงว่าสลิมไหมล่ะ
เอ้า ที่สัญญาณไฟจราจร คนอื่นเขามีแบบหน้าทรงสามเอ็ดแต่เราสีผมเน้นสีผม
จุกมึงนี่หน้าเหี้ยอย่างนี้นะดูยังไงก็เหี้ยหน้ามึงเนี่ย
เฮียรวมไปรวมมาเหมือนเกาะเพชรว่ะ
หน้าตาผมหล่อเกิดอ่ะ
มันนีเจ็ดแสง ไปเตรียมพร้อมไอ้จุกเสียงอยู่ใสเลยอะ
เริ่มตึงแล้วกูเริ่มตึงแล้ว
รักนะครับคุณลุง
ทำไมเมื่อกลางวันมันไม่เยอะขนาดนี้วะ
รีเบิร์ทีวีเบีย
กินข้าวหรือเปล่า
นี่มาดี
มึงเล่าเรื่องเลยให้สมจัดการเลย
นะครับพี่
ยังไงครับโคย
ครับผม
ข้อเสนอที่ผมยื่นไปอะ ผมมาทวงแล้วเนี่ย
ไอ้สามสิบล้านน่ะเหรอครับ
ครับผม
อันนี้ผมไม่ไม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วครับสามสิบล้าน
จ่ายไปอย่างอื่นไหมอะ
เป็นอะไรแทนได้ครับ
ไอ้บอยอะไรมันถึงสามสิบล้านบ้างวะ
สามสิบล้านเหรอพี่ ลดไหมพี่
รถไหมนี่รถไหม
ลดไหม
ผมก็มีแต่รถถ้ารถสามสิบล้านสามสิบล้านก็น่าจะ แค่
เชี่ย
เอาเอาเอาบ้านผมไปเลยไหมครับ
ได้หรือเปล่าล่ะครับ
เหมือนประชดอ่ะ
ถ้าได้ก็เอา
อ่าครับเอาไปเลยครับ
มาดิ โอนมาดิ
อยากได้วิวข้างหน้าที่แบบมันมี นี่ด้วยอ่ะดูดิมีใบพัดตรงนี้ด้วย ก็สวย
เรียกเรียกเรียกสามสิบล้านมันเยอะเกินไปไหมอ่ะ
เยอะหรอ
เยอะมากครับ
ตอนไปเรื่องนครบาลมึงก็บอกมันไปดิ
อืม
แล้วตอนที่ไปเรียกนครบาลล่ะ
อะไรนะครับ
ตอนที่ไปเรียกนครบาลล่ะ
อันนั้นผมเรียกเขาไม่ถึงสามสิบล้านนะประมาณ ยี่สิบล้านแต่ได้แค่สิบห้าล้าน
อืม แต่มันคนละเกรดกันอะดิ
ใช่ใช่แต่ผม
ถูกปะล่ะถ้าผมไปเรียกสิบล้าน ห้าล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งผมหรือเปล่า
ไอเบ้
มึงอย่าเล่นปากเลยเขาเล่นปากเยอะแล้ว
ทำไมอ่ะ
งั้นก็เอามาสองเท่าก็ได้ที่คุณเรียกนครบาลไปอ่ะสองเท่า
เขาเล่นปากเยอะแล้ว
ก็สามสิบล้านเลยครับ
ผมไม่มีไม่มีตังค์จ่ายครับ
คุณบอกเอาบ้านใช่ไหมเอาบ้านมาก็ได้ครับ
อันนี้คุณเสนอมานะ ผมไม่ได้ไปขอนะ เรื่องบ้านเนี่ย
อันนั้นผมพูดเล่นครับ
หมายถึง
แต่เรื่องบ้านครับผมพูดเล่นครับ
แทงไม่หมดเลย
ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะ ก็มึง
ไหวหรือเปล่าโอ้ยไหวหรือเปล่าเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
ครบด้วย ลูกครับ
โอ้ยเหี้ย แทงพี่โนตายสัตว์
ชุบอยู่ชุบอยู่ ไปเล่นหน่อยไปเล่นหน่อยจุก
อุ้ยเหี้ย ส่วนบักปะวะไอ้สัตว์ บอยชุบเดบอย คือเราไม่ชอบเล่นชุบกันเหมือนเดิมอะครับต้องแก้กับการเรื่องชุบเพื่อนการที่ห่วงที่แบบต้องฆ่า แครี่ธรรมชาติ ดูมันตายกันดิโคตรเยอะเลยนะ
ถ้าไหนไม่มั่นใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใส่รถ
ใช่ปะ
ไม่ชุบก็เฮียแล้วกูชุบไอ้บอยอยู่ไอ้เฮียกูแตกไม่เห็นหรอไอ้สัตว์กำลังใส่เกาะเลยกูแตก
ครับหมอ
ไม่กูชุบไงแตกคาหัวเลยเฮียเหวี่ยงไม้ธรรมดามากูตายเลยสัตว์
ผมชุบเพื่อนหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันไหนไม่มั่นใจถามก่อนนะ
อันนี้เฉพาะ เจ เค
เอออันนี้
คนนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่
แจ้งกูแจ้งตอนรอแล้วนะ
มีเพื่อนผมอยู่ในรถด้วย
มึงแจ้งเลยเนาะ
ไปสอนอเลยครับหมอ เจ เค
เอ้า
เอ้า
เอา
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
เอ้ย
ถ้าไม่ตรง
ไปสอนอเลยครับ
อะไรอ่ะเอ้าแล้วเกิดได้ไงอ่ะ
ตัวบั๊ก
ไม่อันนี้อันนี้เอากลับกลับ
ลองแทงดูหรือเปล่า
ไหน
สอนอสอนอสอนอเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูก่อนว่าหมดยัง โก
หนึ่งปี
ใช้ของในตู้เลย
เขา
เช็คหรอ
ชัดเจน
ไม่หมอรีบเช็คดิ
หมอหมดแล้วใช่ไหม มันหมดแล้วใช่ไหมกลับแล้วนะไปสอนอนะ พี่ชักกี้ติมไปสอนอนะ
ไปสอนอเลยครับ
ตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ็กมันชุบหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อย่าเด้งศพนะเดี๋ยวศพหล่น
มักไห่ผมสงสัยจัง
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ตายหรือชุบเองอ่ะชุบเองหรือว่าตายหรือว่ายังไงหรือว่าเอ็กชุบหรือว่ายังไงไม่รู้อ่ะ
มี
รบกวนส่งที่สอนอหน่อยนะครับ
โอ้ยแบบไม่โหลดเวอร์ อุ๊ย
พูดไม่หยุด
อุ๊ยอุ๊ย
ขอบคุณครับ
เอาสักใบไหมเอ็กไอ้เหี้ย
ไอติมเปิดวงกระซิบนะ
เอาสักใบดิเอ็กไอ้สัตว์
เฮียแบบแบบ
เปิดวงกระซิบ
อยากไปไปสักใบดิ ไม่รู้ก็เหี้ยแล้ว เจ เค อยู่เต็มรถไอสัตว์ต้องมีกูสักคนแหละ
ฟังเลยครับ สอนอหน่อยครับ
นักข่าวอ่ะเดี๋ยวให้นักข่าว ไปทำอย่างอื่นฮะนักข่าวโดนต้นตีน
หมอเรียกหมอเพิ่มสักคนสองคนได้ครับ
มาเรียกมาเรียกมา
ทำไปดีเลยไหมครับ
รอพร้อมกันก็ได้ครับ
วงกระซิบไว้
ได้ครับได้ครับ
กระเป๋าแปดห้าเก้าครับพี่ตี
หนึ่งสองหนึ่งครับ
ตัวนะครับ
ประตูด้วยประตูด้วย
กระเป๋าแปดห้าเก้าครับ
สองหนึ่งครับ
กระเป๋าแล้วนะครับ
หนึ่งสองหนึ่งครับ
ครับ
ที่โทรศัพท์นะครับ
เอาเด็กนะครับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
เลขอะไรครับ
ขอไปคุกเลยได้ไหมครับ
ไม่ไม่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
รอพร้อมกันไง
เลยนะครับ
ขอไปคุกเลย
รอพร้อมกันไงตี
ผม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 ไม่ได้ไฟท์อ่ะผมโดนเปิดอย่างนี้ผมผมโดนจับปะถือว่าโดนปะ
เขตบ้านไง
โดนครับถือว่าโดน
แปดห้าเก้าครับ
อาวุธผมก็ไม่ได้ชักนะเขาถือว่าโดนเหรอ
โดนโดน
ถ้าถ้าเหยียบอยู่บนบ้านเขาโดนหมด
เลขหนึ่งสองหนึ่ง
สวยสวยจัง
หนึ่งสองหนึ่งครับ
อ๋อโอเคครับ
เอาเด็กไหมครับ
คนตัวครับเจ้าที่เราสิ่งครับ
พี่สมอยู่ไหม
คุกเลยครับ
เจ้าที่มีดี
ขออนุญาตส่งเจอครับ
หมอมีดีเอ็กไหมครับ
เดี๋ยวคนตัวนะครับเจ้าหน้าที่แดนนี่ครับ
หมอมีดีเอ็กไหมครับดี
ยาเดียว
ก็สิงกับสัตว์แสง
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
หมอกระเป๋าเจ็ดสามหกครับ
น้ำจิ้มสุกี้ครับ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับ
จะบินแล้วนะครับไม่ของครับเนี่ย
ครับได้
ห้าพันนะครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะอันนี้อยู่
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ
จริง
ปลอมแปลงอะ
ครับ
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่
ใครใครโทรศัพท์ไม่เต็มบ้าง
ถ้าไม่รู้เจ้าของจริงส่ง
เมื่อกี้เลขหนึ่งสองหนึ่งใคร
ได้ปะ
ได้ครับ
ผมผมครับ
ได้นะ
มีดีเอ็กไหมผมโอนค่าดี
หมอหมอกระเป๋า
แต่เป็นของค้างสต็อก
เจ็ดเก้าสี่
ยังยังพูดหรอ
ครับ
หมอมีดีเอ็กขายว่าหมอ
เร็วเร็วขอแบบไวที่สุดอะลดเวลาแบบ
เป๋าเก้าเจ็ดห้าเอาสามอันเลยครับเอาเต็มเต็มเลย
กระเป๋าอะไร
เก้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าพันนะครับ คุณจุก
เข้าเข้ามาคนนี้
กระเป๋าเจ็ดสามหกครับ
หมอหัวม่วงเลขอะไรครับหมอ
ยืมโทรศัพท์หนะครับ
แปดห้าเก้า
ได้
ฟังนะครับ
ครับ
เจอต้องมาแล้วเอ้ยช่างแม่งเถอะใครไม่มาเรื่องมันไหวครับ
แดงกันหมดกูเห็นแล้วโดนหัวแดงกันหมด
ไม่คือมันไม่มีใครชุบเลยอ่ะมันไม่มีใครชุบเลย
ไอ้ไทยชุบอยู่
ไม่มันมีไอ้ไทยชุบแค่คนเดียวตะกี้เนี่ยคือมันชุบเสร็จ
ตายตั้งแต่แบบ
ไม่มัน
อย่างเดียวเลย
มันชุบเสร็จใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ชุบต่อตะกี้เนี่ยพี่โนก็ไม่ชุบ
น่าจะน่าจะตื่นมาชุบเราตื่นมาตั้งสามคนน่าชุบกันสักคนอีกคนนึง
ใช่ไม่มีใครชุบเลยกูเห็นไปวิ่งตีกันหมดเลยต้องชุบกันหน่อยดิถ้าจะเล่นเป็นทีมอ่ะมีกันแค่แค่นิดเดียวไม่ได้มีกันเยอะต้องชุบหน่อยกูยังชุบไม่เบิดเลยแล้วกูตายไงเพราะกูรู้ตรงนั้นกูมองแล้วรู้สึกน่าจะไม่ไหวอ่ะก็เลยต้องชุบเมื่อกี้เนี่ยพี่โนชุบด้วยนะพี่ไม่ไม่เอาแบบนั้นนะ
กระเป๋า
อืม
ว่านอนเหงาเลยอ่ะสองตัวตายสองตัวแล้ว
ชุบเลย จังหวะที่พี่ชุบได้พี่ไม่ชุบอ่ะต้องชุบเสียงคนนึงอ่ะผมยังชุบเลย
มันมันอึดจังวะไอ้เหี้ยหัวแดงอ่ะ
ใช่ไอ้บอยไม้ฟรีได้สองชีวิตกันตายอีกนะ
เฮียนั่นไม่ตายไว้สัตว์
แต่กูแทงไก่เบิดต้องนานอยู่นะไอ้นั่น
ไอ้เฮีย
ไม่แต่ไม่บักกูมั่นใจว่าไม่บัก
กูอีโมไปแทงพี่โน
เห็นว่ากูแทงกันแบบโคตรเยอะ
ไม่ตอนแรกไม่ตอนแรกกูต้องอีโมแม่งได้ด้วยนะไอ้เหี้ยแต่ทำไมกู
ใช่ทำไมไม่ไม่อีโมไม่ติด
ให้กูไปโดนอีโมพี่โน
ไปอีโมพี่โนไปโอ้งงเลยแบบพี่โนวิ่งไปนู่นแล้วคือยังแบบโดนแทงหลังอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปซื้อถุงด้วย
พี่มีกระเป๋า
ไอ้เหี้ยจุกบ่าไอ้เหี้ย
ไอ้จุกไอ้จุกด้วยนะ
มึงแพ้ไม้ไม่ได้ไงมึงแพ้ไม้ไม่ได้ไง
มึงไม้ตัวตึงอ่ะไหนวะ
มันหันหลังให้ผมไงแล้วมันแบบตีแบบหันหลัง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวว่าจะหันหน้าหรือหันหลังทำไมมึงไม่ชุบเพื่อนจังหวะมี
จะชุบแล้วแต่ว่ามันมีมันมีตัวเติมมาไอ้ลุงฉลามสองตัว
แล้วมึงถ้ามึงยืนอยู่มึงไหวหรือเปล่า
มึงไปสู้มึงไปโดนไม้มันทำไม
ทำไมมึง
ฉลามที่สู้พี่โนอยู่วะ
มึงไม่ มึงไม่เสี่ยงชุบไปเลยอ่ะตะกี้นี่มันไม่มีฉลามนะตะกี้เนี่ยที่กูเห็นอะมันมีไม้อยู่คนหนึ่งไอ้หัวแดงอ่ะชุบได้ปะกูขอร้องได้ไหม
ได้ได้ครับ
ขอแบบ
มีคนมา
ขอแบบไม่ไม่ไม่เห็นแก่ตัวเองได้ปะ
หกแปดสิบสิบเอ็ด
ถ้าทำไม่ได้บอก
ไม่เป็นไรเว้ยไหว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 
ถ้าทำไม่ได้บอกเรื่องชุบเพื่อนอ่ะ
มึงปั๊มยาเลยมันมาดักหน้าโรงพยาบาลแน่มาดักหน้าคุกแน่มึงปั๊มยารอเลย